เรียกยูทูบนะครับก็ยังไง ชาวยูทูบจะรักทุกท่าน เชิญนะครับมากินอาหารกินข้าวนะครับ มาเลยพี่น้องวันนี้มีอาหารพิเศษครับ อาหารพิเศษ ก้อยครับพี่น้องครับวันนี้มากินก้อย อาหารเที่ยงวันนี้นะครับพี่น้องครับ ก้อยเนื้อ แดงกินครึ่ง อาหารสิงโตเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เป็นอาหารพิเศษนะครับโดนๆกินเทียนึงครับพี่น้องครับ ก้อยขม ผู้ใดอยากก็เชิญแวะมาเด้อพี่น้องครับ อ้าว
เราเอา
ฮะ
เราสวนได้น่ะ
สะเดาสวนนะครับ ไม่ใช่สะเดาป่านะครับ ซิมเมืองกันพี่น้องครับจะค่ำ ก้อยค่ำ อืม อืม สะเดา สะเดาไว้ลวก
ลวกว่างสิลวกให้
ว่าว่า อืม พริกกะเลียงพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆครับอาหารสิงโต สุดยอดนะครับพี่น้องครับ อือหือ เพราะเท่านั้นเลยพี่น้องครับ ข้ามยังไงเลยครับ
ไม่ยัง เป็นยัง
เอาเลยพี่น้องเด้อ วันนี้ครับกินเรื่องอะไรก็เที่ยงกินมันไม่ได้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม